สี่
สาม
สาม
สามยังผู้เดียวเด็กน้อยก็ไปโรงเรียน อยู่กรุงเทพ
เอาซื้อผ่านบ้าก็ได้
นก นกน้อย นก
แจ้งกับข้าวอยู่
เอารถกูเข้าโฮมมาดีกว่าจู
เนี่ยน่าแล้วแท้
จับไข่รู้ จับเพนผู้สาวนะ คนจบเจอสะก้อนจะพักใจฮ้อนหลายโทรเรือเธอโดยปอดปอดเล่งๆคืออะไรเฮ้ยดีเฮ้ยจ้ามาเฮ้ยมาสารให้เจ้ารู้จับกลับลูกอดเอาว่าคุกคุกถึง
โยกของมัน ไว้
วัยรุ่น อ่าอะไรเปาเคนลูกเดลูก ลูกสาวน่ะมันมา
จังหวัดคือหองยากแท้
หลังคนเขาโจกกระตุกแต่งค่ะ
ให้เขาเฮ็ดให้มันแน่ให้มันมา
เอ้าฮะละพันนี่แล้วสาธุสายมาพ่อปาเหนียวเบิ่งดูคำเพลงโอ้ย เล่นละน้อยปากเกี่ยงให้น้ำเสียงเอาขวัญ ตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้าไปน้ำมีง่ายทัน ได้เนาะ ไปก็ว่าไปน้ำขวัญให้ได้ พากันไปสอกใส่ขวัญน้ำไหนเท้ามา เล่นละพันนี่แล้วแค่ตัวไว้พากันได้ลงย่องตุนข้องได้ลงยาง เล่นละสาวแม่กันนางให้น้ำขวัญ
เขา
เอามาใครมีเอามา โอ้ยขั้นละบันนี้แล้วไปนั่นมีไงท่านนับขวัญได้ได้ไปสอกใส่ขวัญนั่นตามมาสาธุทั้งเจ้ามุ่นผู้กากระตามถอน มื่อเดียวทั้งเจ้ามาผู้เคยคำเพลงเอ้ยมุ่นหลงแต่บุเฮามุ่นเข้าแต่บุห้าม
อยากไป
ตั้งแต่คนผู้นี้นั่นแล้วคำแพงโอ้ยบ่แม่นแขกทางไกลดอก โอ้ยคนผู้นี้บ่แม่นไทยทางอื่น คนผู้นี้เมียหักเพิ่นนอนแปลงได้เนอะ แท้ละแนวแล้วคนผู้นี้เมียแพงเพิ่นนอนห่วมได้เนอะคำแพงโอ้ย ไว้กว่าตกน้ำเมียสิห่มแล้วใด เมื่อนี้แล้วตกตมเมียสิกันสวิงคำเมียสิแกวง เอาเบิ่งดูขึ้นต้นไม้ถึงทื่นดอกแกลงบ่ดู ตั้งแต่นี้ไปแรกแหกแต่นี้ไปนาน้ำเหมาควันหัวพร้อม โอ้ยควันตีนนายายาง ควันตับ มาอยู่ตับแดงรอดเบิ่งดู
เอามาใส่ เอาเสียงเอาอีละ
เมื่อนี้แล้วควันปอนมาอยู่ปอดแดงใสเบิ่งดูควันน้อยใจอยู่แนวในทอง ควันเจ้าเอ้ยคำได้ยินเสียงห้อง จำเซินเซินไหนเจ้าตาวมาแล้ว ลูกฟ้าข่าวลูกเล่ากันตาวมา ถ้าละพันนี้แล้วมาอยู่น้ำลูกหักเจ้านั่นแปลงเบิ่งดู โอ้ยมาอยู่น้ำลูกแพงเจ้านั่นวาม
อย่ามาเอาเงินเด้อ
มาอีก
อันนี้
ไปลูกอีกนึงเดียวมาเทนเอาจับเทนผู้บ่อยู่นะ
มาจำไม่น่าฟิล์ม
เอาเวลาเอาเสื้อผ้าบ้าจับ อืม
บ่ได้ออกในบ่าตัวนะ
เออ อันนี้ของ เจ้าของ
พาดเพิ่มไปเรื่อยๆ
จับไปแล้ว
มาใส่สิได้ซื้อผ่านบาก่อนนะ
นี่
เอาละมา
ไปมา
มาแม่จะจับ
เอาไหมบ้า
ผู้ใดชื่อ